ทีนี้มาดูพอพูดถึงในเรื่องของเงิน 10,000 บาทแล้วนะคุณผู้ฟังก็มาดูกันต่อสำหรับข่าวสารที่นำมาแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนของเราค่ะกับ ข่าวของการแจกเงินหมื่นให้กับทายาทผู้ที่เป็นผู้สูงอายุที่เสียชีวิตนะคะคุณผู้ฟังสำหรับท่านใดที่เห็นข่าวเรื่องนี้นะที่บอกว่า แจกเงินหมื่นให้กับทายาทผู้สูงอายุที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะเป็นข่าวปลอมนะคุณผู้ฟังถ้าเราเห็นข่าวนี้ให้รู้ไว้เลยว่าเป็นข่าวปลอมค่ะซึ่งทางด้านของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้แจ้งในเรื่องของกรณีสื่อสังคมออนไลน์แชร์ประเด็นผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไปที่เสียชีวิตแล้วนะคะทายาทเนี่ยได้ 3,000 บาทส่วนข้าราชการบำนาญได้ 30,000 บาทจากพม.สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้นนะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นข้อมูลเท็จอย่าหลงเชื่อโดยเด็ดขาดนะคะซึ่งกรมกิจการผู้สูงอายุมีโครงการสนับสนุนค่าจัดการศพผู้สูงอายุตามประเพณีนะคะซึ่งก็ เงื่อนไขก็คือรายละ 3,000 บาทนะคะซึ่งเงื่อนไขเนี่ยก็คือผู้เสียชีวิตจะต้องมีอายุเกิน60ปีบริบูรณ์ขึ้นไปสัญชาติไทยแล้วก็จะต้องมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐดังนั้นเนี่ยผู้ที่เป็นผู้สูงอายุที่เป็นข้าราชการบำนาญจะไม่มีคุณสมบัตินะคะทั้งนี้นะคะหากผู้ที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยมีคุณสมบัติตามเกณฑ์สวัสดิการเกณฑ์สวัสดิการแห่งรัฐนะคะแต่ว่ายังไม่มีสิทธิ์ยังไม่ได้สิทธิ์นะคะให้ผอ.เขตอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบต.ออกหนังสือรับรองการสงเคราะห์ให้ส่วนการยื่นคำขอในท้องที่ที่ผู้สูงอายุมีชื่อในทะเบียนบ้านขณะที่เสียชีวิตนะคะให้การยื่นคำขอเนี่ยสามารถยื่นคำขอได้ที่ ส่วนที่อยู่ต่างจังหวัดที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะคะที่ว่าการอำเภอสำนักงานเทศบาลที่ทำการองค์กรปกครองขออภัยค่ะที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าศาลาว่าการเมืองพัทยาค่ะส่วนผู้ที่อยู่ที่กรุงเทพมหานครก็สามารถไปยื่นคำร้องยื่นคำขอได้ที่สำนักงานเขตส่วนเอกสารที่จะต้องใช้ในการยื่นคำขอนะคะก็จะมีใบมรณบัตรของผู้สูงอายุบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้สูงอายุบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่ายและก็เลขประจำตัวประชาชนของผู้ยื่นคำขอยื่นคำขอภายใน6เดือนค่ะนับตั้งแต่วันที่ออกใบมรณบัตรค่ะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะทาง1300สายด่วนพม.ตลอด24ชั่วโมงสำหรับท่านใดที่ยังข้องใจกันอยู่ในเรื่องของการแจกเงินนะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นข่าวปลอมแต่ว่ากรมกิจการผู้สูงอายุเขามีโครงการสนับสนุนค่าจัดการศพให้กับผู้สูงอายุตามประเพณีรายละ 3,000 บาทแต่ว่าจะต้องทำตามเงื่อนไขต่างๆที่ทาง รัฐเนี่ยได้มีการกำหนดไว้นะคะ ฉะนั้นก็เดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็สามารถที่จะยื่นคำขอได้นะคะ ซึ่งก็นำมาแจ้งให้ได้ทราบกัน เผื่อท่านใดที่อาจจะเห็นข่าวสารแล้วอาจจะกังวลใจไปว่า เอาเนี่ย พ่อแม่เราอายุเกิน 60 ปีแล้วเสียชีวิตไปจะต้องทำยังไงนะคะ จะต้องยื่นอะไรยังไงแบบไหน อย่าไปเชื่อข่าวปลอมนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เราเนี่ยหลงผิด แล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆ ที่เป็นข้อมูลส่วนตัวนะคะ ให้เขาไปแล้วเขาก็อาจจะเอาไปประกอบทางด้านของธุรกรรมทางการเงินนะคะ สร้างความเสียหายให้เราได้นะคะ